สวัสดีค่ะ วันนี้นาริตะมาอะไรคะ นาริตะมาอะไรคะ
วัดค่ะ
นาริตะมาวัดค่ะ วันนี้น้องอยากทำบุญนะคะ มันนี้พูดเอาพี่น้อง วันนี้นาริตะมาทำบุญค่ะ ไหนคะที่ใส่บาตรเรา อันนี้ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ขนมใส่บาตรของนาริตะนะคะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
แล้วก็ขนมไงลูก ขนมค่ะ
มันเป็นแดงๆ
แล้วมันมีซอสพริกด้วยลูก นี่ แล้วก็นาริตะทำขนมมาแจก มาแจกคุณยายๆ ที่วัดด้วยนะคะ นี่ขนมของนาริตะนะคะ นี่ หมู่บ้านที่พาเพิ่นไปเลิก เพิ่นว่าป้าหนูอยากทำบุญ ว่าซั่น ก็เลยพาเพิ่นซื้อขนมมาทำบุญเนาะจ้ะ เราจะมาทำบุญนะคะ อยู่ที่วัดบ้านเรานี่ไงคะ โอเคค่ะ ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ สาธุ ยกมือขึ้น สาธุ รอใส่บาตรค่ะ รอใส่บาตร เขาจะเป็น 4 ปีเดือนตุลาจ้ะ ตั้งแต่ได้ 3 ปีกว่า
สาวเลย สลาดนะ คนสลาดเหมือนกัน ตามมันไล่ตามความสลาดของคน
นี่นะคะ เราอยู่วัดกันนะคะ นี่คนสวย คนสวยตื่นเช้ามากค่ะ เอาลูกกราบ นั่งลงกราบ สวยนะลูก ตื่นนั่งพับเพียบ โอเค เอากราบลงค่ะ สามครั้งค่ะ พี่ตากราบ หนึ่ง สอง สาม สาธุ ยกมือขึ้นค่ะ โอเค เอาคุณยายใส่บาตรค่ะ มาค่ะ พี่ตามาใส่ตรงนี้ค่ะ มาค่ะ
ลุกขึ้นนี่ล่ะ ลุกขึ้นโลด มันลุก มันยืน บอกมันยืน ยืนขึ้นนี่ล่ะ ยืนขึ้น
เอาข้าวใส่ เอาข้าวใส่ค่ะ
นะ
เอาจากกับข้าวก็ได้
ยืนขึ้นนี่เลยล่ะ ยืนขึ้น เออ เสร็จแล้ว
นะ ใส่ขนมใส่ ใส่ด้วย
ข้าวเหนียวไม่ ใส่แป๊บเดียว แป๊บเดียว
นี่อีกอันนึงค่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่ตากไหมคะ อ่ะ ขึ้น สาธุ เอาข้าว จับข้าวใส่ค่ะ เอาหนูใส่ค่ะ หนูใส่ เอาตังใส่ เอาตังใส่ตรงนี้ ยกมือขึ้นค่ะ สาธุ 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 โอเคค่ะ
Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
มือเจ็บจัง
Sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā,
บอก FC สิ
bhavantu te. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa Kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Yassa tānupasaṅkalaṃ maññatha.
นาริตะมาค่ะ นาริตะ เอาขนมให้คุณยาย เอาขนมให้คุณยายหน่อย อันนี้ไว้ก่อน เอาขนมให้คุณยายค่ะ โอเค เอาให้คุณยาย เอาให้คนละถุงนะคะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
สุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆ นะ
นี่คุณยาย ตรงนี้ก่อนก็ได้ เอา
เรียนเก่งๆ
เอาไปให้คุณยายนู่นค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ อู้ อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลาน
ไปค่ะ ให้คุณยาย นู่น คุณยายตรงนั้นนะคะ ตรงนู้นค่ะ ตรงนั้นค่ะ
เรียนหนังสือเก่งๆ
ตรงนั้นค่ะ
มาเรื่อยๆ ที่หลังมา มาเรื่อยๆ
ค่ะ เดิน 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 เดิน
สวัสดีจ้า
ไปคุณยายตรงนั้นค่ะ
ไปเรื่อยๆ
จ้า โอ้ย บ่เห็นไก่อย่างเดียว
สุขภาพแข็งแรง
นี่คุณยายตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ คุณยายคนนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
นี่คุณยายข้างหลังค่ะลูก
จะเป็นไวๆ
ยิ่งขึ้นไปเด้อ
นี่ค่ะ นี่คุณยายคนนี้ค่ะ ให้คุณยายนี่ค่ะ
เออ สวัสดีจ้า
นี่คุณตา
ฝันว่าแม่ใหญ่อีหลายใส่ชุดสีเขียวลายดอก
ยายเทียบบ่
เออ ฝันเห็นคักเลย ผู้งามงามเด้ โอ้ย อีหลาย
นี่ค่ะ นี่ค่ะลูก คุณยาย คุณยาย
เลี้ยงผีนี่ล่ะ
โอเค
สุขภาพแข็งแรง
นี่ให้คุณตาด้วย คุณตาเนี่ย คุณตาคนนี้ค่ะ
เก่ง เก่ง เก่ง
ยาย เอาให้คุณยายต้อมด้วย ไปให้ยายต้อมด้วย เอา เอาลูก เอาไปค่ะ โอเค
ดีไม่แห้งเรียนหนังสือเก่งๆอ่ะได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้ออีหล่าเด้อ
ขอบคุณค่ะ ดีไม่แห้งเด้อล่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ครบแล้วค่ะ
เลย
ดอนปลาศาสตร์น้อยๆนะ
อันนี้เอาไปไว้ให้อัน
ดีหลายๆเด้ออีหล่า
ฝากยาไว้ โอเคค่ะ วันนี้นาริตะก็มาทำบุญที่นาริตะอยากทำแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ไปล้านเท่าแล้วหน่อยนะล้านเท่า พันพันล้านเท่า
นี่นะคะนาริตะมาทำบุญเช้านี้
เก่งจังเลย
โอเคค่ะ ค่ะ
จะป้า ที่ตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้ค่ะอวยพรให้ยายเทพเร็ว บอกยายเทพมารับผลบุญนะคะ ยายเทพนะ
ขอบคุณนะคะ
ยาย สาธุ โอเค อ่ะ ปิดคลิปให้ป้าก่อน สวัสดีค่ะ FC บอกก่อน
สวัสดีค่ะ FC
กลับบ้านก่อนนะคะ
กลับบ้านก่อนนะคะ
วันนี้หนูมาทำบุญให้คุณยายค่ะ
ทำบุญให้คุณยาย
คุณยายเทพค่ะ
คุณยายเทพค่ะ
นางวิสัย
นางวิสัย
ทศรักษา
ทศรักษา
ขอให้
ขอให้
คุณยายเทพ
คุณยายเทพ
มารับผลบุญ
มารับผลบุญ
ที่หนูทำให้นะคะ
ทำให้นะคะ
ยกมือขึ้นสาธุได้ลูก
สาธุ
โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ
ก็ขอบคุณไป